สวัสดีครับนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ two way anova นะครับ ก่อนที่เราจะไป two way anova อันนี้ขอ save ไปก่อน save as เอาเป็น save ไปปุ๊บ เรา save ไปแป๊บนึงแล้วเราก็จะทำการ new new แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ two way anova ก่อนเราจะไปเรียนรู้ two way anova มารู้ก่อนว่า two way anova คืออะไร two way anova คืออะไร two way anova ภาษาอังกฤษคำว่า analysis of variance แบบสองทาง เป็นเทคนิคทางสถิติที่ใช้เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของกลุ่มข้อมูลที่มีตั้งแต่ตัวแปร 2 ตัว หรือเราเรียกว่าปัจจัย factor นั่นเองเนาะ ที่มีต่อตัวแปรตาม หมายความว่า two way ตัวแปรต้น 2 ตัวต่อตัวแปรตาม 1 ตัวเนาะ แล้วมันก็จะมีเรื่องของ inter interaction เกิดขึ้น effect นะครับ หลักการก็คือ ผลของปัจจัยที่1 main effect of factor A ดูปัจจัยแรกมีผลต่อแปรตามหรือไม่ และดูปัจจัยที่ 2 มีผลต่อตัวแปรตามหรือไม่ เพราะว่ามี 2 ตัวแปรไง แล้วก็ดูว่าผลทั้ง 2 ตัวเนี่ย ปัจจัยใน inter effect A กับ B รวมกันแล้วมีผลต่อตัวแปรตามหรือไม่นะครับ ตัวอย่างการใช้ two way anova ก็ใช้อย่างเช่น ศึกษาผลกระทบของหลักสูตร และเพศของนักเรียนที่มีต่อคะแนนการสอบ ก็คืออันแรกอะผลกระทบในเรื่องของหลักสูตร และเพศของนักเรียน มันจะเป็นตัวแปรต้น ที่ไปกระทบต่อคะแนนในการใช้หลักสูตรซึ่งเป็นตัวแปรตามอย่างเงี้ย อันแรกก็จะมองในเรื่องของประเภทของการใช้หลักสูตรต่อคะแนนการใช้ภาษาอังกฤษ อันที่สองก็จะเป็นเพศของนักเรียนต่อคะแนนการสอบภาษาอังกฤษเนี่ย ก็จะไขว้ไปไขว้มา ดังนั้นเราก็จะมาดูคำว่า main effect ของประเภทของหลักสูตร มีผลต่อคะแนนภาษาอังกฤษอย่างไร หรือเพศของนักเรียนมีผลต่อคะแนนต่อภาษาอังกฤษอย่างไรครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำ inter effect ระหว่างเพศกับหลักสูตรเนี่ยมาไขว้กันนะครับ สมมติฐานว่างมันก็คือจะแบบไม่มีความแตกต่างกัน ไม่มีความแตกต่างของค่าเฉลี่ยในแต่ละปัจจัย ไม่มีปฏิสัมพันธ์ระหว่าง A และ B นี่คือว่างเนาะ แต่เป็นสมมติฐานทางเลือกนะ ก็จะบอกว่ามีความแตกต่างระหว่าง A กับ B หรือมีอย่างน้อยหนึ่งคู่ของ A กับ B ที่แตกต่างกันนะครับ ในส่วนของผลการวิเคราะห์นะครับ ก็จะวิเคราะห์ความแจกแจงแบบปกติ homogeneity of variance นะครับ คำนวณค่า F statistic ก็คือ F อะความแปรปรวนระหว่างกลุ่มกับความแปรปรวนภายในกลุ่มแตกต่างกันไหมอย่างเงี้ย แล้วก็ดูค่า p value นะครับ value ว่า sig ไม่ sig นั่นเอง ถ้ามากกว่า 0.5 ก็คือไม่ sig ไม่แตกต่าง แต่ถ้าต่ำกว่า 0.05 ก็มีผลที่ชัดเจนแตกต่าง พอแตกต่างก็จะต้องไปทำ post hoc test นะครับ ใช้ Tukey อาจารย์ส่วนใหญ่ใช้ Tukey มากกว่า Bonferroni นะครับเนาะดังนั้นสรุปก็คือตัวแปรหนึ่งตัว ตัวแปรต้นหนึ่งตัว ตัวแปรตามหนึ่งตัวใช้ one way ANOVA ถ้าตัวแปรต้น 2 ตัว ตัวแปรตามหนึ่งตัวใช้ two way ANOVA นะครับ one way ANOVA ดู interaction ไม่ได้นะครับ one way ANOVA ใช้เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยคะแนนสอบจากโรงเรียน 3 แห่งเท่านั้น แต่เป็น two way ANOVA คือวิเคราะห์ผลของหลักสูตรและเพศที่มีต่อคะแนนสอบภาษาอังกฤษ อันนี้คือจะใช้ two way ANOVA ดังนั้นข้อจำกัดของ two way ANOVA ก็คือ ต้องการกลุ่มตัวอย่างที่มันทำไมเอ่ย ที่มันมากพอ นอกจากนี้นะครับ ต้องตรวจสอบว่าข้อมูลมีการกระจายตัวแบบปกติหรือไม่ ซึ่งก็จะไปดู homogeneity ไง ไปดูค่าของว่ามันเบ้ความโด่งของสเกลเนี่ยได้ไหม แล้วก็ดูปฏิสัมพันธ์ระหว่างปัจจัย factor เป็นยังไงเนาะก็ลงมือทำเลยทำยังไงบ้างยังไงบ้างนั้นต้องมีข้อมูลก่อนต้องพิมพ์ข้อมูลอีกแล้ว ครับผมตอนนี้เราก็คีย์ข้อมูลไปแล้ว สมมุติว่า ตัวแปรต้นน่ะมันมี2ค่าเนาะ มันต้องเป็นข้อมูลเชิงแบบ เป็นตัวเลขเป็นอะไรอย่างนี้สมมติอันเนี้ย เราให้เป็นอะไรดี apt สักอย่างแหละจำไม่ได้ อันนี้ให้เป็น memo อ่ะ และอันนี้ให้เป็น dv เป็นตัวแปรแบบ dv แล้วกัน dv อ่ะต้องเปลี่ยนจาก nominal เป็น continuous ประมาณนี้ ส่วนวิธีการทำ 1 คลิกไปที่ anova เหมือนเดิม Analysis anova เปลี่ยนเป็น anova นะ anova เนาะ คราวนี้ anova คือ two way anova ไง ก็ เอาตัวแปรตามใส่ใน dependent variable factor มี2ตัว แล้วก็ใส่ทั้ง2ตัวเลย ทั้งเรื่องของความ ทัศนคติแล้วก็ความรู้ความจำ ใส่เสร็จอย่างแรกที่เราต้องเช็คคือ assumption check ติ๊กให้แม่งให้หมด ติ๊กให้หมดไม่มีคำว่าแม่ง ก็จะผลลัพธ์ออกมาก็จะเป็น assumption check ดูค่า f ปุ๊บ 0.504 แสดงว่ามีความแปรปรวนที่ไม่ได้เยอะนะครับ แต่มันก็ซิกดังนั้นถือว่าใช้ได้ เนาะ ดูค่า Shapiro ก็ 0.3 sig is okay กราฟคิดว่าเราโอเค ก็ไปดูผล anova ของตัวแปรตามนะว่า โอเค ปึ๊บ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 แบบนี้ ก็ในเรื่องของ APT นี่ผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัว APT ก็คือความถนัดทางการเรียน attitude เนาะ ใช่ไหมความถนัดการเรียน aptitude ความถนัดทางการเรียนก็จะเห็นว่า attitude เนี่ย มันได้ 45.9 memo ได้ 29.4 และสองอันนี้ไขว้กันได้ 71.6 นี่คือค่าซ้ำเนาะ มาดูค่า mean อันหนึ่ง 22 อันหนึ่ง 14 17.81 อันนี้ได้ 3 หมายความว่ายังไง เราไปหาคำอธิบายกัน โอเค ผลเป็นไงบ้างกันไปดูกัน มันก็คือบอกว่า ค่า sum square ผลรวมกำลังสองของตัวแปรที่อธิบายโดยแต่ละตัวแปร ประมาณนี้ df คืออิสระเนาะ ก็ค่า mean square มาจากไอ้ตัวนี้หารตัวนี้จะได้แบบนี้หารค่า f value เปรียบเทียบว่าความแปรปรวนเกิดขึ้นจากตัวแปรอิสระมีความสำคัญหรือไม่ ก็โหเป็นอยู่ที่5เลยนะความแปรปรวนจากตัวแปรเนี่ย ส่วนความจำอยู่ที่ 3.75 ทั้งสองอันอยู่ 4.57 ค่า p value ก็คือมาดูว่า sig หรือไม่ sig APT 0.011 ไม่ sig นะ sig ที่ 0.05 04 ก็ sig ที่ 0.05 พวกอันอะ sig ที่ 0.05 หมดเลย แสดงว่ามีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญเนาะ คราวนี้เนี่ยมีความแตกต่างต่อคะแนนอย่างนัยสำคัญ คราวนี้มันแตกต่างหมดเลยต้องทำยังไงต่อ ก็ต้องใช้การหา post crop โดยใช้ Tukey ต่อไปเนาะ ดังนั้นแสดงว่าตารางเนี้ยมัน sig ทั้ง3อัน แสดงว่ามันมีผลต่อคะแนน DV หมดเลย เราก็ต้องไปหา post crop ต่อ หายังไง post crop อ๋อ A of B memo เท่ากับ3 memo เท่ากับ 1 โอเค อาจจะงงนิดนึง ก็ไม่งงนิดนึงละตอนนี้เริ่มงงมากแล้ว ทุกคนต่อไปเราต้องไปทำ post crop ปึ๊บ apt สิปึ๊บไอ้ post crop เดี๋ยวนะ post crop อยู่ไหน หนึ่ง สาม สี่อ๋อไม่ใช่แบบนี้ ย้อนไปก่อนเฮ้ยจริงก็อยากทำนะ ลองทดสอบดิ อยากรู้ว่าผลเป็นไงไหนดูสิ อ๋อทดสอบทั้ง3ตัวแปร เฮ้ย เอาเรื่อง เฮ้ย ขึ้นแบบนี้เลยว่ะ ดูมีค่าไหนที่แตกต่างกันบ้างเนาะ อ่านไม่ออกแล้วสิ ไม่เป็นไร AI ช่วยได้ ต้องขอแบบนี้ไม่ได้ มันจะบอกไงวะ factor มันสองกลุ่มอ่ะอาจารย์ไม่ได้สอนให้ทำข้อสอบแบบนี้ สิ่งที่อาจารย์สอนก็คือคืนให้หมด จะให้กลับไปที่ Data แล้วไปตรงคำว่า filter เท่ากับเราจะมีโม่ก่อนเนาะ ก็เท่ากับ 1 อย่างเงี้ยปึ๊บ มันก็จะล็อก memo ให้เท่ากับ 1 ให้เราก่อน เราจะดู memo กับ APT นี้ว่ามันมีคู่ไหนเทียบกันบ้างใช่ไหม ได้อย่างนี้แล้วเราก็ไปตรงคำว่า analysis ANOVA ANOVA แล้วไงต่อ แล้วก็เปรียบเทียบราคาเมื่อกี้เราหาค่ามานะ เมื่อกี้เราหาค่า memo ใช่ไหม ครั้งเนี้ยเราก็ใส่เป็น attitude ว่าถ้าเป็น dv กับ apt เนี่ย แล้วยังไงต่อเช็คไหม ไม่เช็ค assumption ว่ะ ก็เช็คอยู่นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บมัน sig ไปแล้ว มันคิดได้แล้วโอเคแล้วเราก็ไป APT ปึ๊บ ค่ามันก็จะแสดงให้เห็นว่า เรื่องตัวคีย์ใช่ไหม เราก็จะได้ค่าเฉลี่ยว่า ตรงเนี้ยค่า p มันเท่ากับเท่าไหร่ 0.403 sig หรือไม่ sig ตอบเลยว่าไม่ sig แสดงว่าไม่มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ แสดงว่าความจำอะที่มันเป็นอันที่หนึ่งอะมันไม่ได้มีความแตกต่างเลย แล้วไปดูคู่ความจำสิ ความจำที่หนึ่งเนี่ยน่ะไม่ sig สักคู่เลย Comparison are based on estimate ว่ามันไม่ sig สักคู่เลย ดังนั้นนะแสดงว่าอันเนี้ยใช้ไม่ได้ แล้วก็ไปที่ data เหมือนเดิม คราวนี้เราก็เปลี่ยนจาก memo เป็น 2 ปึ๊บ enter อ่ะ memo เป็น 2เนาะเป็นกลุ่มที่ 2 แล้วเราก็ไปที่ analysis ANOVA ANOVA เหมือนเดิม ANOVA หรือ ANOVA จำไม่ได้ละ ANOVA เพราะมันแปรปรวนสองทาง เมื่อกี้ memo 2 ก็ dv ก็เหมือนเดิม apt เหมือนเดิมปึ๊บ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 อ่ะซ้ายมาอีกปึ๊บ sig Tukey แล้วอ่ะ check assumption ไม่ sig is okay ไม่ sig is okay pause is okay คะแนนมันได้ 0.008 แสดงว่าอันที่สองเนี่ยในทางคติอ่ะอันที่สองมันมีอยู่คู่หนึ่งอ่ะที่มันมี sig พอมัน sig ปุ๊บโหค่า f มัน 12เลยนะพุ่งมากเลย แล้วก็ไปดูตรงค่า Tukey นี้ 0.05 ไม่ sig มี sig อยู่คู่หนึ่ง คือคู่ที่ 2 3 อย่างเงี้ยแสดงว่ามีอยู่คู่หนึ่งที่ sig ก็คือคู่ที่ 2 กับอะไร 3 อย่างเงี้ยแสดงว่าคู่ที่ 2 กับ 3 sig และคราวนี้เราไปดูอีกครั้ง คราวนี้เราไปเลข 3 อยู่กับ 3 ปุ๊บ เราไป analysis ไป anova แล้วเราก็เหมือนเดิม อันนี้เป็น APG อันนี้ตัวแปรตามเป็นนี้ แล้วก็ keep หมด เป็น เช็ค assumption กันครั้งนี้ข้อนี้ก็จะเห็นว่าปึ๊บปึ๊บไม่ sig โอเคพอ post hoc ออกมาจะเห็นว่ามันจะมีอยู่คู่หนึ่งที่มัน sig เห็นไหมก็คือ 0.06 ไม่ sig สักคู่เลยแสดงว่ามีแค่หนึ่งคู่เองที่มัน sig ก็คือแตกต่างอย่างสำคัญ และนี่ก็คือการเปรียบเทียบความแตกต่างแบบ two way คือมีปัจจัย2อันมีค่า interact นะครับ